ส่องคอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลต่างชาติหลังสาวไทยชนะโปแลนด์พูดเสียงเดียวกัน เรียกได้ว่าทำเอาเฮกันทั้งประเทศสำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงคัดโอลิมปิก 2024 เมื่อวันที่ 20 กันยายน 66 เกมนัดที่ 4 ในกลุ่ม C วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยพบโปแลนด์เจ้าภาพทีมอันดับ 7 ของโลก โดยวอลเลย์บอลหญิงไทยสู้เต็มที่ 5 เซตก่อนจะพลิกเอาชนะโปแลนด์ไปได้ 3-2 เซต ล่าสุดพบว่าได้มีความคิดเห็นจากแฟนวอลเลย์บอลต่างชาติใน YouTube Volleyball World ที่ได้เผยความรู้สึกหลังเห็นฟอร์มของทีมตบสาวไทยในเกมนี้ ก่อนมีคิวลงสนามนัดที่ 5 ด้วยการพบกับ ทีมชาติสโลวีเนียในวันศุกร์ที่วันที่ 22 กันยายน 66 เวลาประเทศไทย 19:30 น.ถ่ายทอดสดทางช่อง Workpoint 23 อาทิเช่น แคนาดาทุบจีนไทยคว่ำโปแลนด์ต่ออีกยินดีด้วยเกมนี้สุดยอดมาก ทีมไทยพิสูจน์ให้เห็นถึงศักยภาพที่ซ่อนอยู่ ขอแสดงความยินดีกับชัยชนะ ยินดีด้วยกับทีมไทยพวกเธอเล่นได้ตื่นตาตื่นใจเชียร์อยู่นะจากฟิลิปปินส์ ในฐานะแฟนทีมชาติตุรกีฉันอยากเห็นทีมไทยไปโอลิมปิกปารีส 2024 จริงๆ ทีมไทยเล่นเกมรับได้ดีขุดได้ทุกลูกแถมเกมบุกก็คุณภาพสูง สอดประสานสู้กับผู้เล่นสูงใหญ่กว่าของโปแลนด์ที่หน้าเน็ตพรพันธ์ยอดเยี่ยมเป็นผู้นำชัยของทีมเลย ยินดีด้วย ประทับใจมากๆทีมไทยเก่งจากบราซิลฉันเป็นชาวโปแลนด์คิดว่าเกมนี้ยังไงก็ต้องชนะแน่ๆดันกลายเป็นทำให้หงุดหงิดซะงั้น แต่ฉันมีความสุขกับทีมสาวไทยนะยินดีด้วยจริงๆ พลังงานเหลือล้นการล้มยักษ์ของแคนาดาและไทยวันนี้ยอดเยี่ยมมาก ทีมโปแลนด์เหมือนหายใจไม่ทันเวลาเล่นแต้มแรลลี่ ส่วนเกมรับของไทยคือปรากฏการณ์ ฟอร์มเยี่ยมชนะได้สวยงามสำหรับทีมไทยมีความสุขทุกครั้งที่ได้ดูพวกเธอแข่งขัน ในที่สุดแชมป์เอเชียก็ปลดล็อกชนะแมตช์แรกได้สำเร็จ ยินดีกับทีมไทยฉันหวังให้พวกเธอได้ไปโอลิมปิกจริงๆ สุดอัศจรรย์เลยเกมนี้ชัยชนะที่น่าประทับใจ ว้าวยินดีด้วยกับทีมไทยตบโปแลนด์คาบ้านต่อหน้าแฟนๆแม้จะล้มแต่พวกเธอก็ยังยิ้มสู้ฉันรักในความสุขของพวกเธอยินดีด้วยทีมไทย เสียใจกับโปแลนด์ด้วยนะแต่ยินดีกับทีมไทยมากกว่า เยี่ยมมากเกมสุดระทึกของจริงเกมระดับ 5 ดาวทีมไทยสุดยอดทีมไทยทำงานหนักมากหลังแพ้มา 3 เกมรวดวันนี้พวกเธอทำสำเร็จแล้ว เสียงโห่ฮาของกองเชียร์โปแลนด์ยิ่งเพิ่มความกระหายให้สาวไทยชัดๆทีนี้รู้ซึ้งแล้วสินะ ยินดีด้วยกับทีมไทยราชินีของเอเชีย